นี่เก็บชะอม ชะอมมันกำลังแตกดอกเนาะ เหมือนของเจ้าของว่ะ <laughs> นักเลงชิบหายสองคนนี้ <laughs> อ่ะ
แกงใส่ผักหวานเนาะ แม่นอีหลีเด้อเฮ้ย แกงใส่ผักหวานเด้อเฮ้ย
แต่ปลาขี้ถี่กูได้ กูบ่ได้ให้กินปลาหมึกเด้อเฮ้ย <laughs> ผักหวานละ <laughs> เอา บัดกูไปแล้วนี่ เนาะแย้ม อ้าว แน่ ชะอมนะคะ
ขี้ถี่เนาะแม่แอมนี่
ว่าถืกคอย่อถืกป้อง
ใช่
เว้าถืกคอย่อถืกป้อง มันสีเสียวผัดใส่มือ พี่น้องเอ้ย อันนี้ใบสะมงนะคะ นี่ใบสะมง เอาไปต้มไก่
ต้มยองได้
ยองกิน ว้าย มันคือดุแท้มื้อนี้ ฮะ แม่แอมยอดมันผู้ทางเทิง ผู้เห็นอะไรทางใด ขึ้นมาแย้ม ไอ้ขอกระยังแน่ แกงเที่ยงนี่ มา <laughs> กระตา อยากไปถ่ายเอาอยู่ อันแม่บักแอมเฮ็ดอันนั้นก็ได้ มันหักถ่ายบ่ได้ โอ้ย ย่านไปสั่งเนาะ ช่ำนี้นึง โอ้ย เออ 191 มาแล้ว ได้แล้ว ผู้ใดยอดมันน่าสะอ่อนแท้ผู้
กินหูอีบาทว่าจะแปดจนมันแก่ ตายแล้วมาได้ซื้อ มันซื้อ โอ้ย แม่ความโลดมือใส่ดอกมือเอาน้อยเลย
เก็บเบิดนี่ก็ตะเวนเที่ยงพู้นแล้ว โอ้ย ไปหักเอฟจ้ะ ฮะ บ่อยากผักกูด อยากกินผักหวาน เขาอีตอมมาชวนไปอยู่เมื่อกี้นี่ ค่อยพะเยาถ่ายอันนี้พร้อมเฮ้ย เยาถ่ายพระอาจารย์พร้อมไหม
เพิ่นว่าเพิ่นไปหาว่าเพิ่นไปหาผักหวาน
บ่แล้ว
เขาปลูกนะเด้อ มาปลูกเอง
ถามแม่ของแอมค่ะ
แล้วไปปลูกให้ค่อยเด้อ ค่อยซื้อเบมันมาเด้อ เบใหญ่นะ เบนี่นะ ฮะ
เอาเบี้ย 20 บาทเนาะ
มาจะกินไว้เลย ก็ยังว่าเฮ้ยเจ้าปลูกให้ก็ปลูกไว้อยู่แถวนาวัก เอาบานนะ
เอาจนเบื่อกินแล้ว ขายก็เมื่อยขายแล้ว
คือละงานเก็บ เราก็คร้านเก็บเนาะ มันน้อย มันหลอด
โอ้ย คันแม่นอยู่ป่าช่ำนี้เสียเกลี้ยงตับเด้อนี่ นี่นี่นี่ แย้ม
เออ
กังๆ อยู่บ้านนี้ เอา
บันได บันไดแบบนี้เนาะ
เจ็บตีนเนาะ อีดาวมันอ้วนจังเลยวะ
อีฝนก็มันเลาะขาย มันมีแต่พ่อซื้อแล้ว เขาก็
คนอันไหน
คนไม่ว่านะ แล้วผักหวาน ผักหวานโหดน้ำ
บ่แซ่บเนาะ
อันนี้ก็ธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติสร้างมา
ขายว่านนี่ก็ถือได้ 100
ชิ้น 50 บาทบ่เฮ้ย ขายลดแล้ว ได้ผักหวานขายเนาะแย้ม
มีแต่ผู้ซื้อก็ขาย มีแต่ผู้ซื้อปะไว้นี่แหละ
ขีดละ 40 บาทเด้อ
เออ
ลดแล้ว เมื่อก่อนมันขีด 50 บาทนะคะ อะไรนะ
เอาเม็ดมันมาจาก โอ้โห ดอกมันงามเลย ป้าดอง ผักก็ตะปาย
เก็บเอาเลย กำลังเก็บผักหวานนะคะ นี่กำลังแตกตาเลย อันนี้กำลังแตกตาขึ้น นี่หักลงมาเลยเนี่ย ยอดผักหวาน หักลงมาแล้วระดับนี้เลยค่ะ ท่านก็บ่ต้องเอา แกงให้พระฉันนี่แหล้วแย้ม ให้เจ๊โดนแกงเฮ้ย เจ๊โดนให้มีเตาแก๊ส จังไว เฮาก็มีดอกหักเตาแก๊สเฮาพะยะ กว่าจะรู้สึกตัวก็สายเกินไป เขาไม่ต้องขึ้นภูละ ตะอัน ดาวเอ้ย ดาว ดาว เฒ่าไม่ต้องขึ้นไปเก็บผักหวานนะ อยู่ในเฮือนก็ได้กิน ชุมเจ้านะไม่ต้องขึ้นไปเก็บ กินนะเฮือนก็ได้
งามแต่ หล่นได้ ของข้อยก็ยังหล่น
โอเค แกงให้พระฉันนี่แล้วนี่
ฉันเพลน่ะบ่
เมื่อวานนี้ก็ฉันอยู่หั่นบ่แม่นติ
จักแล้ว ข้อยไม่ได้ไปเมื่อวานนี้
คือห้องฉันอยู่หั่นแม่ป๊อบเว้า มา
มาตีแบบ
เดียวกันกับคำท่าอยู่หั่นเบิดมื้อ โอ้ย มื้อนี้ก็ไลฟ์สดอีกละ พระอาจารย์อนุญาตแล้ว เห็นแต่ดากปูดๆ เพื่อนข่อยก็ได้ อยู่ต้นมันพุ้น โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ